สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์
นั้น แต่ธาตุไฟหย่อนก็คือพลังงานความร้อนใช่ไหมครับ เรียกว่าถ้ายุคแพทย์ปัจจุบันจะเทียบกับ ไทรอยด์ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนแม่ ในเรื่องของการเผาผลาญทั้งหมดมันต่ำลงอายุมากต่ำลงอยู่แล้ว ถ้าตรวจไปในระดับที่เรียกไมโตคอนเดรียเขาตรวจไปในระดับนั้นเลยก็จะรู้ว่ามันกลายพันธุ์ยังไงมันเสื่อมสภาพยังไงรู้เลย คือระบบการเผาผลาญระดับนั้น เม็ดเลือดขาวก็ต้องการพลังงานความร้อนในการแบ่งเซลล์เช่นเดียวกันนอกจากหางโครโมโซมที่สั้นลงแล้ว ถ้าเขาธาตุไฟหย่อนเขาก็แก้ปัญหาไม่ได้ ดังนั้นในการแพทย์อินเดียไทยจะใช้ยาฤทธิ์ร้อนกับผู้สูงวัยในยามที่ยังไม่มีไข้ เพื่ออะไรดำรงธาตุไฟ เห็นไหมครับ การแพทย์ไทยจีนอินเดียในฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่เย็น จนถึงฤดูหนาวเนี่ยจึงใช้ตรีกระตุกพริกไทยดีปลีขิงแห้งผสมพร้อมกันน้ำหนักเท่ากันแต่ขิงต้องคุณภาพดีแล้วก็ดื่ม เพราะอะไรต้องการธาตุไฟใช่ไหมครับ
ค่ะ
และกว่าตะวันตกจะเข้าใจเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟเขาก็สนใจไม่สนใจอุจจาระด้วยซ้ำไปไม่สนใจการขับถ่ายด้วยซ้ำไปเขาสนใจแค่วัคซีน
อืม
สนใจแค่ยาแต่ถ้าเราอยากจะบริหารระบบภูมิคุ้มกันเราต้องประกาศข้อแรกหยุดหวานหยุดน้ำตาลไปก่อน กิน แบคทีเรียชนิดดีผ่านโยเกิร์ตผ่านอาหารที่มีแบคทีเรียชนิดดีนมเปรี้ยว
ค่ะ
แต่ต้องไม่แพ้นมนะโอเค เอาละเมื่อกี้เราเข้าใจแล้วว่าชั้นแรกเรามีผิวหนังมีเมือก ตกค้างไม่ได้ไม่ดีรีบเอาออกจุลชีพประจำร่างกาย
ค่ะ
ชั้นที่2เป็น step ขั้นตอนที่2นี่คือขั้นแรกนะครับ
ค่ะ
ขั้นที่2คือเซลล์คุ้มกันแต่กำเนิด การอักเสบ การอักเสบนี้เป็นกลไกเยียวยาตัวเองดังนั้นคนจะกลัวการอักเสบแต่ถ้าคนเข้าใจการอักเสบว่ามันเป็นกลไกการรักษาชนิดหนึ่งเช่นอะไรถึงอักเสบ ยกตัวอย่าง ติดเชื้อ เราต้องบวมแดงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำเหลืองออกมาใช่ไหม มีหนองออกมาใช่ไหมครับเป็นกลไกการเยียวยาตัวเองมีไข้ใช่ไหมครับทั้งหมดก็คือกลไกการอักเสบ สมมติผิวหนังเรามีการบาดแผลเกิดขึ้นกรีดโดนคัตเตอร์
ค่ะ
เลือดออก ร่างกายอยู่เฉยๆไหมไม่ส่งเลือดส่งทุกอย่างมาแล้วสร้างการบวมแดงเกิดขึ้น
ค่ะ
สร้างการหยุดเลือดด้วยแล้วก็ซ่อมเซลล์ในระหว่างการอักเสบ ความร้อนมาเลยไหมการอักเสบเกิดขึ้น
ใช่
เหมือนกันครับแล้วก็มีโปรตีนอีก20ชนิดแล้วก็มีสารต้านจุลชีพที่ร่างกายผลิตเองได้ด้วย
ค่ะ
พ้น2ชั้นนี้แล้วเนี่ยยังมีภูมิคุ้มกันเกิดจากการปรับตัว หมายถึงว่าเราไม่เคยรู้จักโรคนั้นนะแต่เรามีเม็ดเลือดขาวพิเศษเกิดขึ้น B เซลล์ T เซลล์ แล้วก็ ทำหน้าที่ในการเรียนรู้กับการกลืนกินเชื้อโรค และ T เซลล์นี่ก็สำคัญมากนะครับถึงขนาดในเมืองนอก
ค่ะ
มาสนใจกับ ระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ผ่าน T เซลล์ด้วย
ค่ะ
ก็แปลว่า เราจะต้องเรียนรู้ในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ดี ไม่ใช่พึ่งแต่วัคซีนไม่ใช่พึ่งแต่ฟ้าทลายโจร
ค่ะ ค่ะ
อะไรบ้างที่เราจะกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ในตอนหน้ามาคุยต่อ
ค่ะเห็นภาพนี้ภาพเดียวนะคะอาจารย์มันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ถึงการบริหารจัดการเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาว่ากันต่อขอบคุณอาจารย์ปานเทพมากค่ะ
ใช่ ครับ ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะพบกันในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมนเนเจอร์